คือมีใครเคยไปกันปะ แบบว่า ไม่ว่าจะเติมหมา เติมแมว เติมเสือ เติมกะ เติมทอม เติมความหวาดเสียวในชีวิต เติม cover dance เติม lead เติมอะไรก็ไม่รู้อะเติมหน้าฮ้าน แต่บางทีเราก็เติมมาก มากเกินไปมาก มากไปละ มาก มากเกินไปละ แล้วก็รู้สึกเหนื่อย เพลีย ไม่มี energy มันใช้ไปหมดแล้ว คือมันก็อยากจะหาที่หย่อนตูดพักบ้าง อะไรบ้าง แต่โรงอาหาร1เต็ม โรงอาหาร2เต็ม หอสมุดเต็มทุกชั้น วันนี้เราเลยจะมาแชร์สถานที่พักผ่อนหย่อนใจลับแบบไม่ลับฉบับเด็กหอในไปดู และเราก็มาอยู่กันที่หอพักปริชาติ1หรือหอพักชายของมหาวิทยาลัยทักษิณวิทยาเขตสงขลา และวันนี้เราไม่ได้มาเข้าพักแต่อย่างใด แต่เรามาเพื่อหาสิ่งที่อยู่ข้างในนั้น ซึ่งก็คือ แต่ก่อนอื่นก่อนเข้าหอพักทุกครั้ง เราต้องถอดรองเท้าก่อนนะ เพื่อความสะอาดและเป็นระเบียบครับ และที่ที่เราพาทุกคนมา นั่นก็คือ ห้อง Co-working Space ของหอพักปาริชาติ1มหาวิทยาลัยทักษิณวิทยาเขตสงขลาครับ ซึ่งมีโต๊ะ โต๊ะ แล้วก็โต๊ะ ให้เราได้ใช้สอยกันเยอะมากครับ ทั้งนี้ยังมีห้องประชุมด้านหลังอีกด้วย ข้างนอกก็มีตู้เซเว่นสะดวกสะดวก ห้อง Co-working Space ของเรามีพื้นที่กว้างขวางรองรับนิสิตได้หลายคนมากครับ และอย่าลืมมากันนะครับ ห้อง Co-working Space หอพักปริชาติ1มหาวิทยาลัยทักษิณวิทยาเขตสงขลาครับ แล้วอย่าลืมมาใช้บริการกันนะครับ พื้นที่พักสำหรับนิสิตเพื่อนิสิตจากภารกิจหอพักนิสิตครับ